อร่อยไหมครับลูก โอ้ยตกเลยเหรอ
วันนี้วันเกิดป๊าป๊านะคะ ครบรอบ สามสิบเก้า ปี มากินข้าวที่ห้องอาหาร Taste โรงแรมเวสติน สุขุมวิท
ที่นี่หนูเคยมาไหมคะลูก
อันนี้อะไร
ค่ะ เคยมาไหมนี่น้องพิมก็กินช็อกโกแลต กินปูอัด กินอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็กินสปาเกตตี้ด้วยใช่ไหมอ่า ไหนลอง happy birthday เดี๋ยวเดี๋ยวกินเสร็จลอง happy birthday ให้ป๊าป๊าด้วยนะ โอเคไหม
Happy birthday to you.
เอกอ๋อ
กินกุ้งอร่อยเหรอคะลูก
อืม
เมื่อกี้เขาเรียกน้องครับน้องครับขอเมนูแล้ว
น้องครับไปหน่อยครับ
<laughs> มีผัดผงกะหรี่ไหมครับ
น่าเกลียดจริงๆ
มองกล้องฟ้าด้วยสิลูก
อย่างเละอ่ะ นี่มากินวันเกิดใครเนี่ยฮะ ชอบมาก กินเยอะกว่าแม่อีกอะลูก อ่ะ
แม่กินเลย